สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nattanan K นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงวิธีการเลือกซื้อสกีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์สกีนะคะว่าสกีเนี่ยมีประเภทอะไรบ้าง แล้วก็มีความแตกต่างกันยังไง ต้องซื้อไซส์อะไรยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้กันเนาะโอเค เรามาพูดกันถึงตัวสกีกันก่อนเลยนะคะ คือสกีเนี่ยมันก็จะมี ประเภทที่แตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพของการเล่นเนาะ ก็หมายถึงว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศที่เราเล่นนะคะ มันก็จะมี all mountain นะคะ ก็คือสามารถเล่นได้ทุกสภาพภูเขา มีpowder นะคะ big mountain มีแบบเป็น cross country นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกแบบ jump พวก pipe หรือแบบ พวกที่แบบกระโดดกระโดดอะไรพวกนั้นนะคะ ซึ่ง ถามว่า all mountain เนี่ยมันสามารถเล่นได้ทุกสภาพภูมิประเทศก็จริงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เฉพาะเจาะจง แบบเหมือนกับสกีที่เขาเล่นกับประเภทนั้นจริง ๆนะคะ อย่างเช่นคือแบบ all mountain เนี่ยก็ไม่ค่อยจะสะดวกถ้าเราจะไปเล่นแบบ mountain big mountain ใหญ่ๆ หรือว่า mountain ที่มันมีแป้งเป็นแบบ เป็น snow ชั้นหนาๆ มี powder เยอะๆนะคะ คือ all mountain เนี่ยก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกที่จะไปเล่นแบบนั้นเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวกability level ของการเล่นนะคะ คือมันก็จะมีระดับ beginner ถึง intermediate นะคะ มี intermediate ถึง advanced แล้วก็มี advanced ไปแบบ expert เลยนะคะ ซึ่งสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับใครที่มองหาสกีนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยให้เราเลือกจาก ability level ก่อนนะคะ ก็คือเราเป็นมือใหม่เนาะแล้วก็ อยู่ที่ประมาณ beginner ถึง intermediate นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกที่ all mountain นะคะก็แนะนำว่าให้เป็น all mountain เนาะเพราะว่าเรายังมือใหม่นะคะ เวลาที่เราจะไปเล่นสกีเนี่ยเราก็คงจะไม่ไปเล่นแบบบนยอดเขาสูงๆแบบที่ไหนก็ได้ ก็คงไม่อย่างนั้นนะคะ เราก็คงจะไปเล่นแบบที่เขาเป็นสกีสถานที่สกีนะคะ ที่เขาได้ทำทางไว้สำหรับสกีได้เกลี่ยอะไรไว้แล้วนะคะ มีแบบ มีเขาเรียกว่ามีคำแนะนำมีอะไรต่างๆ อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะสำหรับ all mountain มากกว่านะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดกันถึงตัว ลักษณะของสกีนะคะ คือลักษณะของแผ่นสกีนะคะ เขาจะเรียกว่า rocker type นะคะ คือมันก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบนะคะ ก็จะมีแบบที่เป็นrocker นะคะ ก็คือเป็นแบบโค้งขึ้นอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นแบบ camber นะคะ ก็คือการโค้งลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ flat ก็คือแบบเรียบๆนะคะ มีอยู่ 3 แบบ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสกีทั่วไปนะคะมันค่อนข้างที่จะผสมกันนะคะ คือมันจะมีที่เป็นแบบ rocker แล้วก็มีแบบที่เป็น camber แล้วก็ flat นะคะ คือผสมกัน แต่ว่ามันก็จะมีสกีบางประเภทที่แบบว่าจะเป็น rocker ทั้งแผ่นเลยนะคะ อันนั้นจะเป็นเฉพาะเจาะไปทาง ประเภทของการเล่นสกีนะคะ ถ้าเป็นแบบ Big Mountain หรือว่า Powder เนี่ย ส่วนใหญ่สกีส่วนใหญ่เราก็จะเป็นแบบว่า rocker นะคะ เพราะว่าอะไรอีตัว rocker ที่มันโค้งขึ้นแบบนี้นะคะ มันจะช่วยให้ด้านหน้าของสกีเนี่ยไม่ได้สัมผัสโดยตรงกับตัว snow นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือมันจะออกแบบมาให้แบบว่า เป็นโค้งขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบป้องกันไม่ให้ตัวปลายสกีเนี่ยมันไปจิกเข้ากับตัว snow หรือว่าบางทีมันมีแบบต้นไม้เล็กๆ หรือกิ่งไม้เล็กๆอ่ะไอตัวนี้มันก็จะแบบว่าช่วยให้มันแบบไถลไปอย่างนี้นะคะ ไม่ได้จิกเข้าไปกับตัว snow เนาะ แล้วก็ ตัว camber ที่เป็นแบบโค้งลงนะคะ มันมีไว้เพื่ออะไรก็คือ มันมีไว้เพื่อการลอยตัวเหนือ ชั้นของ snow นะคะ อย่างเช่นบางทีมันมีแป้งเยอะใช่ไหมคือ snow อยู่ตรงพื้น มันก็จะทำให้ถ้ามันเป็นโค้งโค้งแบบนี้นะคะ ช่วยให้เราเนี่ยลอยตัวอยู่ข้างบนแป้ง ไม่ได้แบบจุ๋มลงไปใน snow นะคะ แล้วก็แฟตนะคะก็คือเราจินตนาการว่ามันเป็นเรียบๆแบบนี้เนาะมันก็คือว่าทำให้ด้านแผ่นของ snow เนี่ยนะคะ คือสัมผัสโดยตรงกับตัว เอ้ยด้านแผ่นของสกีนะคะ สัมผัสโดยตรงกับตัว snow เนาะก็จะช่วยในการ ทำให้เกิดความเร็วประมาณนี้นะคะ ซึ่งสำหรับ beginner เราจะเลือกยังไงดีสำหรับ beginner นะคะก็แนะนำให้เป็นส่วนหัวนะคะ เป็น rocker นะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็น camber นะคะ แล้วก็ส่วนท้ายเนี่ยเป็น flat เพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ย ทรงตัวได้ดี หมายถึงว่าเวลาที่ เราเป็นมือใหม่นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรายืนใช่ไหมคือเรายืนตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าวิธีการเล่นสกีคือเราต้องเอนตัวไปข้างหน้า แต่ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่อ่ะ ปกติ เราจะชอบแบบว่า เหมือนเราเดินปกติมันก็จะทำให้ทิ้งน้ำหนักลงด้านหลังนะคะ แล้วตัวแฟบตรงนี้แหละ จะเป็นตัวที่คอยช่วย save เรานะคะ คือสังเกต คือลองจินตนาการนะว่าถ้ามันเป็นแบบ rocker แบบโค้งขึ้นเหมือน ข้างหน้า แล้วถ้าเกิดว่าเราเอนหลังอะ่ะ คือกว่าที่อีตัวเอนตัวเนี้ย มันจะแบบ ช่วย save เข้าไป คือมันจะแบบโค้งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอเราเอนหลังอะ่ะ กว่าอีตัวนี้มันจะแบบ save น้ำหนักเรานะคะ มันก็แบบ พังงะหลังขนาดนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นแฟตเนี่ย มันก็จะทำให้แบบ เวลาเราแบบพังงะหลังเนี่ย มันจะไม่แบบมากจนเกินไปทำให้เราแบบเสียการทรงตัวแล้วก็ล้มไปเลยแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของไซส์ของสกีนะคะ คือจริงๆสกีเนี่ยนะคะสังเกตเห็นไหมว่า ส่วนปลายข้างหน้าเนี่ยจะกว้าง ส่วนตรงเอวตรงนี้เนี่ยจะแคบนิดนึงแล้วก็ข้างหลังก็จะกว้างนะคะคือตรง เขาเรียกว่าขนาดไซส์เนี่ยมันมีผลยังไงนะคะคือความกว้างของสกีนะคะคือสกีข้างหน้าเนี่ย คือถ้าสกีมันกว้างนะคะมันจะทำให้มี เขาเรียกว่าพื้นผิวที่สัมผัสกับ snow เยอะนะคะจะช่วยในการเบรกช่วยในการเลี้ยวนะคะได้ง่ายเนาะแล้วก็อีตัวที่แคบเนี่ยมันจะช่วยให้ เขาเรียกว่ายังไงอะช่วยตัดขอบ snow ทำให้เราเบรกได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับมือใหม่นะคะกั้งก็ จริงๆแล้วนะคะ ไอตัว ของไซส์ความกว้างของสกีเนี่ยถ้าเราเลือกเป็นแบบ all mountain นะคะ แล้วก็ ability level ที่ beginner เนี่ยมันจะออกแบบมาให้มันเหมาะกับการใช้งานของเราอยู่แล้วนะคะเวลาซื้อเนี่ยไม่ต้องไปกังวลว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องเลือกที่มันสั้นฉันจะต้องเลือกที่มันไอข้างหน้ากว้างข้างหลังแคบไม่จำเป็นนะคะเพราะว่า เขาถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสภาพการเล่นในระดับbeginner แล้วก็ all mountain อยู่แล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นลักษณะความยาวนะคะความยาวของสกีเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะความสูงของแต่ละบุคคลนะคะคือมันจะมีช่วงของมันนะคะจะมีสกีระดับประมาณหน้าอกนะคะถึงปลายคางเนาะจะเป็นสำหรับ beginner นะคะถึง intermediate แล้วก็ถ้าปลายคางไปจนถึงหัวเนี่ยจะเป็นสำหรับ intermediate ถึง advanced นะคะแล้วก็ถ้าเลยหัวขึ้นไปเนี่ยจะเป็นแบบพวก expert แล้วนะคะแล้วก็มาช่วงอากาศช่วงนี้แหละค่ะอยู่ที่ประมาณหน้าอกถึงปลายคางนี่แหละก็จะเป็นสำหรับ beginner นะคะซึ่งแต่ละคนก็ส่วนสูงไม่เท่ากันใช่ไหมคะ แล้วก็ยิ่งสกีสั้นเนี่ยจะยิ่งทำให้เล่นง่ายขึ้นนะคะสังเกตไหมว่า พอมันสั้นเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่สัมผัสกับ snow น้อยลงทำให้เราสามารถควบคุมการเลี้ยวแล้วก็ความเร็วได้ดีขึ้นนะคะ เราจะสังเกตเห็น เด็กน้อยนะคะที่แบบว่าเวลาที่เขาฝึกสกีเนี่ยเขาจะฝึกสกีแบบสั้นนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาเลี้ยวได้อย่างมั่นใจเฮ้ยทำไมแบบเก่งวะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงแล้วนะคะเพราะว่าสกีเขาสั้นเนาะเขาแบบ control ได้ง่ายเลี้ยวได้ง่ายเนาะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงรัศมีการเลี้ยวของสกีนะคะคือจริงๆแล้วถ้าเราเลือกเป็นแบบ beginner แล้วก็ all mountain เนี่ยนะคะมันจะถูกออกแบบมาเหมือนที่กั้งบอกนะคะตัวความกว้างของสกีเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับสภาพการใช้งานอยู่แล้วนะคะมันก็จะทำให้เกิดรัศมีการเลี้ยวซึ่งรัศมีการเลี้ยวนะคะมีอยู่3แบบมีรัศมีการเลี้ยวสั้นปานกลางแล้วก็ long ก็คือความยาวนะคะสำหรับ beginner all mountain เนี่ยจะมีรัศมีการเลี้ยวอยู่ที่สั้นแล้วก็ปานกลางนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องแบบไป worry อะไรมากเกี่ยวกับรัศมีการเลี้ยวนะคะ เพราะว่าเขาถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการเลี้ยวแล้วก็รัศมีการใช้ รัศมีการเลี้ยวแล้วก็การใช้งานอยู่แล้วนะคะ ต่อไป ถัดจากสกีนะคะ เราจะมาพูดกันถึงตัว binding นะคะ ตัว binding เนี่ย คือ สำหรับมือใหม่นะคะกั้งแนะนำว่าเวลาซื้อสกีนะคะ ซื้อที่แถมที่มันติด binding มาเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเขาไม่ได้ใส่ตัวนี้มาให้นะคะ เราก็มาใส่เองกั้งทำคลิปไว้แล้วนะคะ วิธีการใส่อีตัวยึดตรงนี้นะคะ คือมันไม่ได้ยากเลย เพราะว่ายังไงแล้วอ่ะเราก็ต้องมาปรับให้เข้ากับไซส์รองเท้าเราอยู่แล้วนะคะ ปรับเข้าปรับออกแบบนี้นะคะ ตัวนี้ ก็เราก็ซื้อที่มันติดมาเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมากะระยะห่างหน้าหลัง แล้วก็ต้องมาเจาะรูอะไรอีกนะคะ ซื้อที่เขาแบบว่า ติด binding มาเลย แล้วเราก็มาใส่ตัวอันนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ก็ไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือการมาปรับค่า DIN นะคะ DIN ค่า DIN เนี่ยคืออะไร มันคือตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้แหละที่มันล็อกเท้าเรานี่แหละ มันคือความสามารถในการดีดสกีออกนะคะ เวลาที่ เราเล่นเล่น เวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าจะล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่อยากให้ตัวสกีทั้งหมดเนี่ยมันเกะกะเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้แบบรองเท้ามันหลุดออกจากสกีเนาะ ก็คือ สำหรับมือใหม่นะคะกั้งก็แนะนำไว้ที่ประมาณ 3.5 จริงๆแล้วนะคะ เวลาที่เราซื้อสกีมาเนี่ย beginner level นะคะ all mountain เนี่ย มันก็จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 2 นะคะ ถึง 5.5 กั้งก็แนะนำให้ตั้งไว้ที่ประมาณ 3 ถึง 3.5 3.5 นะคะ ก็เป็นช่วงที่เหมาะสมกับ ผู้เล่นมือใหม่เนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเก่งขึ้นมาอีกระดับ intermediate แล้วเนี่ย ก็สามารถปรับให้มันแน่นกว่าเดิมได้นะคะ เพราะว่าเราต้องการ ให้มั่นใจในการ ให้เกิดความมั่นใจในการเลี้ยวหรือว่าในการเบรก เพราะว่าเราจะต้องแบบใช้ข้อเท้า หนักซะส่วนใหญ่นะคะ เวลาเลี้ยว เวลาเบรก เวลาเล่นในระดับ intermediate หรือว่า advanced พวกนี้นะคะ ก็ปรับค่า DIN ให้มันสูงขึ้น เนาะ โอเคไปนะคะ เรามาพูดถึงตัวรองเท้าสกีนะคะ รองเท้าสกีเนี่ย มันก็จะมีหลายประเภทนะคะ ขึ้นอยู่กับประเภทของการเล่น ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของการ เล่น เช่นแบบ all mountain powder cross country พวกนี้นะคะ มันก็จะมีรองเท้าสกีที่มันแตกต่างกันไป ซึ่งรองเท้าสกีส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ แบบนี้นะคะ มีตัวล็อก4ชั้น แล้วก็มีตัวตีนตุ๊กแก ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมี2ชั้นนะคะ มันจะมีชั้นที่เป็น ข้างในแล้วก็ที่มันเป็นเปลือกข้างนอกแบบนี้นะคะ คือข้างในเนี่ยมันก็แล้วแต่บางรุ่นก็สามารถถอดออกได้ บางรุ่นก็ไม่สามารถที่จะถอดออกได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวปรับขนาด ปรับให้มันรัดเข้ากับเท้าของเรานะคะ แล้วก็มันจะสูงแบบนี้ คือรองเท้าสกีนะคะ คือมันถูกออกแบบมาให้ save เท้าเราที่สุดนะคะ แล้วก็วิธีการเลือกไซส์รองเท้าให้เหมาะสมกับเราเนี่ย ก็แนะนำให้เลือกไซส์ที่มันพอดีกับเท้าเราที่สุดนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องเผื่อ เวลาใส่ถุงเท้าหนาๆ ไม่จำเป็นนะคะ ให้มันแบบว่า เหมาะกับเท้าเราที่สุด ให้เท้าปลายเท้าและส้นเท้าเราเนี่ยเคลื่อนน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะช่วยในการทรงตัว ช่วยในการ control แล้วก็ช่วยในการเลี้ยวนะคะ คือเวลาที่แบบว่า ถ้าเกิดว่ามันมีช่องว่างข้างในเท้าเราอะแล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าเท้ามันเคลื่อนอะมันจะทำให้เราเกิดประมาณว่า คือเราก็จะไปพะวงกับมันเคลื่อนแล้วมันก็ทำให้ควบคุมน้ำหนักควบคุมแบบการเลี้ยวได้ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้น การแนะนำว่าให้ซื้อที่เหมาะสมกับไซส์เราที่สุดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอา มา adjust เองง่ายๆนะคะ ก็เคยทำคลิปไว้แล้ว คลิปเดียวกันกับตัวที่ adjust เข้ากับตัว binding นี่แหละนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ถัดไปก็คือ pole นะคะ บางคนอาจจะคิดว่า pole เนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ค่อยสำคัญหรอกมั้ง บางทีเห็นเด็กน้อยไม่ค่อยใช้เลยนะคะ คือจริงๆแล้วสำหรับกั้งเนี่ย pole เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะคะสำคัญพอๆกันเลยทั้งหมดนี้นะคะ บางทีเราเห็นเด็กน้อยไม่ใช้อ่ะเพราะว่าคือเด็กน้อยเวลาที่เขาฝึกนะคะ เขาจะไม่ใช้ pole ในการช่วยพยุงตัว เพราะว่าเขาจะโฟกัสไปที่การควบคุมเท้าเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ใช้ pole แต่ว่าตัว pole เนี่ยคือมันมีไว้เพื่อช่วยให้เราพยุง เขาเรียกว่า ช่วยให้มัน balance ตัวเราพยุงตัวเราช่วย control การเลี้ยว แล้วก็บางทีกั้งใช้ช่วยในการเบรกด้วยนะคะ คือ บางทีเราเล่นแบบ advance ลงมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคือมันแบบว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะ แล้วก็ใช้เท้าอย่างเดียวในการเบรกเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะยาก ตัว pole เนี่ยก็จะถือไว้แบบพยุงแบบเขาเรียกว่าพยุงตัวเลยนะคะ แล้วก็จะใช้ ตัวปลายแล้วก็ตัวขอบอันนี้นะคะ ในการช่วยเบรก คือกั้งจะแบบ กดจิกลงไปแบบกดจิกลงไปใน snow เลยนะ แล้วเวลา เราก็จะแบบเขาเรียกว่ายังไงอะทิ้งน้ำหนักมือลงไปเลยนะคะ ให้มันแบบคืดไปกับตัวของ snow เลยอะคือช่วยให้มันช่วยเบรกเรานี่แหละนะคะ แล้วก็ คือวัสดุที่เขาทำมาเนี่ย คือบางคนอาจจะคิดว่าสกี pole กับ pole hiking เอ้ย hiking pole เนี่ยมันเหมือนกันมันใช้แทนกันได้ที่จริงแล้ว มันไม่สามารถใช้แทนกันได้นะคะ มันคนละ material กันเนาะถึงแม้ว่ามันจะใช้แบบช่วยพยุงช่วยค้ำจุนเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน คือสำหรับ hiking เนี่ยเราก็คือใช้สำหรับเดิน hiking อะไรนะคะ ไม่ได้ใช้งานหนักแบบเบรกกดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ต่างกันเอามาใช้แทนกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ไซส์ของ pole นะคะ มันก็จะขึ้นอยู่กับ ความสูงของแต่ละบุคคลนะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ beginner หรือว่า intermediate สักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะมีบาง เขาเรียกว่าสกีบางประเภทที่ออกแบบ pole มาเพื่อสำหรับ การแข่งขัน ในสกีประเภทนั้นประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสำหรับ all mountain ทั่วไปนะคะ แบบไหนก็ได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับ ลักษณะไซส์นะคะ อันนี้กั้งก็ไม่สามารถที่จะแนะนำได้นะคะ คือเวลาที่เราไปซื้อ pole เนี่ยเขาจะมีชาร์ตมีไซส์ให้เราแบบคำนวณส่วนสูงของเราอยู่แล้วนะคะเขาก็จะบอกว่าส่วนสูงประมาณนี้ควรจะใช้ยาวเท่าไหร่ยังไงนะคะ ก็ไปดูกันได้ในเว็บไซต์นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เป็น วิธีการเลือกซื้อสกีนะคะ เป็นความรู้พื้นฐานเลยที่เราจะต้องมีนะคะ เวลาที่เราจะเลือกซื้อสกีเองเนาะ หรือแบบบางคนไปซื้อที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะต้องมีความรู้สักเบื้องต้นสักเล็กน้อยนะคะ เวลาที่เราจะเลือกซื้อสกีเองนะคะ ก็สำหรับใครมีคำถามอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะคะ ยังไงก็บ๊ายบายค่ะ